สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับ ตะเกียงไส้ผ้าน้ำมันก๊าซอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าเป็นเป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซไส้ผ้ายุคแรกๆที่ มีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยชื่อที่ทางต่างประเทศเขาเรียกกันเนี่ยก็คือเป็นเฮอริหรือ Hurricane Lantern นะครับ เป็น Hurricane Lantern นะครับ อ่าเป็นเป็นเหมือนอ่าพายุ ตะเกียงอ่าพายุเฮอริเคนอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะ ซึ่งมันอาจจะยาวไปสำหรับคนไทยนะครับ คนไทยก็เลยมาเรียกนะครับ เป็นว่าตะเกียงรั้วล้อมนะครับ ตะเกียงรั้วล้อมก็คือเนี่ยเขาจะมีรั้วรั้วเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ รั้วเหล็กอย่างนี้นะครับ ล้อมโป๊ะแก้วเอาไว้นะเขาก็เลยเรียกว่าตะเกียงรั้วล้อมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อเบสนะครับ ของเยอรมนีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันมีโลโก้ค้างคาวอยู่ เห็นไหมครับโลโก้ค้างคาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลหกนะ เป็นนี่นะครับโมเดลหกนะครับ มีเลขหกอยู่นะครับ อ่านี่เป็นรูปค้างคาวนะครับ จริงๆแล้วโป๊ะซึ่งโป๊ะแก้วตัวนี้มันไม่ใช่โป๊ะแท้นะ ถ้าโป๊ะโป๊ะตรงรุ่นจริงๆ มันก็จะมีเป็นรูปค้างคาวตีอยู่ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้มานะ ผมก็เลยไปซื้อโป๊ะเดียสนะครับ โป๊ะเดียสซึ่งเป็นงานอ่า ยู เอส เอ นะ มาใส่นะครับ เหมือนกันนะ ซึ่ง โป๊ะเดียสนี่ก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นเดียสนะครับ มีสติกเกอร์ ยู เอส เอ นะ ซึ่งตะเกียงจริงๆตัวนี้เป็นเยอรมันนะครับ เป็นเบสของเยอรมันนะ เป็นตะเกียงไส้ผ้าน้ำมันก๊าซนะครับ ผมซึ่งซึ่งผมคิดว่าตะเกียงที่รุ่นหลังๆที่เรียกว่าตะเกียงรั้วเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า ตัดมาจากตะเกียงรั้วล้อมหรือเปล่านะครับ ตัดมาจากคำว่าตะเกียงรั้วล้อมหรือเปล่า เพราะว่ายุคเล็กๆเนี่ยจะเป็นตะเกียงรั้วล้อมนะครับที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะ ซึ่งก็เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็น เป็นตะเกียงรั้วที่นิยมกันในปัจจุบันก็คือของ Feuerhand นะครับ หรือตามือไฟนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นรูปทรงแบบนั้นแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนคำเรียกให้มันสั้นลงเป็นตะเกียงรั้วเฉยๆนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ ตัดมาจากคำว่าตะเกียงรั้วล้อมนะครับ ประมาณนั้นครับ ซึ่ง ยุคแรกๆเนี่ยตะเกียงรั้วยุคแรกๆเนี่ยการใช้งานมันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่าตะเกียงรั้วยุคใหม่ๆหน่อยนะครับ อย่างอย่างพวกมือไฟอย่างเงี้ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะ แต่ตัวเนี้ยนะครับการใช้งานมันจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะจุดตะเกียงนะครับ เราต้องใช้ ยกตัวนี้อันนี้เป็นหูหิ้วนะอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูก่อนตัวนี้เป็นหูหิ้วนะครับอ่าเป็นหูแขวนนะนะเป็นหูแขวนนะตัวนี้นะครับ ถ้าถ้าเราจะจุดใช้งานเนี่ยก็คือต้องยกตัวตัวนี้ขึ้นมานะครับ ต้องยกโป๊ะแก้วตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ะตัวฐานตัวนี้เห็นไหม ต้องยกตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็จุดจุดไฟเข้าไปตัวนี้เป็นตัวไขไส้นะครับหมุนไส้ขึ้นลงนะครับแล้วก็จุดไฟเข้าไปด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะจุดให้ชมนะครับ โอ้ยมีลม มีลมเยอะครับ ติดหรือยังเนาะ ขออนุญาตไขไส้ขึ้นมาก่อนนะครับไม่เห็นไส้อ่านี่นะครับติดแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมการจุดก็คือต้องอ่า ยกยกตัวนี้ขึ้นมานะครับคือเป็นการยกโป๊ะนะครับนี่นะครับ ยกยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นด้านบนนะโอ้ย นี่นะครับ ยกเพื่อจุดแล้วก็ยกเพื่อดับตะเกียงนะครับอ่านี่นะครับ เป็นตะเกียงไส้ผ้านะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมขอดับก่อนนะเพราะเดี๋ยวผมจะถอดให้ชมนะครับดับก็คือเป่าเข้าไปเลยนะครับเป่าเข้าไปที่ตัวไส้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้ อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ชมนะครับตัวนี้นะครับที่เขาเรียกว่ารั้วล้อมนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะ มันสามารถถอดแยกออกมากันจากกันได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นตะเกียงรั้วล้อมนะครับก็คือเป็นรั้วตัวนี้นะที่มาล้อมโป๊ะแก้วเอาไว้กันไม่ให้โป๊ะแก้วมันแตกนะครับ ทีนี้วิธีการถอดโป๊ะนะครับวิธีการถอดโป๊ะก็คือต้อง ยกง้างตัวนี้ขึ้นเห็นไหมครับเขามันจะมีตัวง้างนะครับตัวล็อกตัวล็อกโป๊ะเนี่ยตัวล็อกโป๊ะแก้วเนี่ยครับ ง้างตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ดึงโป๊ะแก้วตัวนี้ออกมานะครับด้านล่างออกมาก่อนนะแล้วก็งัดค่อยๆเอาด้านบนออกมานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนี่คือโป๊ะแก้วนะครับ โป๊ะแก้วอย่างที่บอกนะมันไม่มันไม่ตรงรุ่นนะเพราะผมใช้ของยี่ห้อเดียสอยู่นะครับ เสร็จแล้วการ service นะครับการเปลี่ยนไส้นะครับก็ต้องยกตัวนี้ขึ้นนะครับอ่า อ่ายกตัวนี้ค้างไว้นะครับเสร็จแล้วก็มาถอดตัว อ่าปากนกแก้วนะครับซึ่งปากนกแก้วเขาจะจะเป็นถาดติดมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาไส้ลงก่อนลืม อ่า โอ้ยติดติดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตัวนี้มันขยับครับ อ่านี่นะครับปากนกแก้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ไขไส้นะครับ อ่าตัวไขไส้นะนี่ นะครับตัวไขไส้นะครับ นี่ก็เป็นไส้ตะเกียงนะครับโอเคผมไม่ได้ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับชิ้นส่วนมันจะค่อนข้างเยอะกว่าพวกตะเกียง รั้วรุ่นใหม่ๆนะซึ่งก็ มีไม่ไม่มากนะครับอ่าตัวนี้ก็สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้นะครับ อ่าเพื่อทำการนี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อทำการอ่า ใส่ตัวไขไส้ลงไปนะครับ อันนี้มันมีน้ำมันอยู่นะ เมื่อกี้ผมจุดติดอยู่เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ชมครับ ด้านในมันก็จะมีรูเล็กๆนะครับสำหรับพอดีพอดีไส้นะ แล้วก็ตัวตำแหน่งไอตัวไขไส้เนี่ย มันจะมีรู mark อยู่นะครับ ใส่เข้าไปครับหย่อนเข้าไป แล้วก็หย่อนให้มันลงตำแหน่งนะครับ อ่านี่นะครับตำแหน่งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบตัวปากนกแก้วเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นปากนกแก้วนะ ปากนกแก้วเขาก็จะมีตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะครับ ปากนกแก้วก็จะมีตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องให้มัน ตรงกับตัวไขไส้นะ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็พับบานพับตัวนี้เข้ามาครับ พับบานพับตัวนี้เข้ามาแล้วก็หมุนมาอีกทางนึงครับ ทีนี้ก็ใส่ ใส่โป๊กแก้วนะครับ ใส่โป๊กแก้วก็เหมือนเดิมครับ ง้างครับ ง้างตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขึ้นมานะครับ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวล็อก ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างมันก็จะเข้าบาร์อยู่แล้วนะครับ ด้านบนก็นี่มันจะเป็นตัวล็อกโป๊ะนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับ การออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ เสร็จแล้วก็ รั้วครับรั้วล้อมครับนี่ครับ ใส่เข้าไป รั้วล้อมโป๊ะแก้วนะครับ วิธีการจุดก็คือ ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ไขไส้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จุดครับ อ่า นี่นะครับ สำหรับ ตะเกียง อ่า รั้วล้อมนะครับ ตะเกียงรั้วล้อมนะครับ ของค้างคาวนะครับ ของเบสนะครับค้างคาวของเยอรมนีนะ อ่า เป็นตะเกียงไส้ผ้า น้ำมันก๊าซอีกอีก อ่ายุคแรกๆเลยนะ อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายๆยี่ห้อเหมือนกันนะที่เป็นรั้วล้อมแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเบสของเยอรมันนะครับ มันจะมีเดียส ของอ่า ของ ยู เอส ก็มีนะครับ ที่เป็นรั้วล้อมมันจะมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ซึ่ง อ่ารั้วล้อมอย่างที่ผมบอกไปนะ มันเป็นอ่าต้นต้นตำรับของตะเกียงรั้วยุคหลังนะครับ ตะเกียงรั้วยุคหลังเนี่ยคืออย่างที่บอกนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่ามันตัดมาจากคำว่าตะเกียงรั้วล้อมหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ